คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาลุ้นกันครับกับสูตร 2 ตัวรอบริษัททอเดินดีต่อเนื่อง ห้างวดติดกันเลยทีเดียวสำหรับชุด 2 ตัวล่างมาดู เพื่อเป็นแนวทางในงวดถัดไปได้ครับสำหรับชุด 2 ตัวล่าง ที่ให้มาได้แก่ 9697 98 99 90 และ 0607 0809 และยังมีชุด 2 ตัวที่เน้น ให้ด้วยนะครับคือ 9698060809 มาลุ้นกันครับในงวด 16 พฤศจิกายนนี้ มาตามกันต่อครับกับเลขเด่นใบเขียวเดินดีต่อเนื่อง 7 งวดต่อติดกันเลยทีเดียว สถิติย้อนหลังยังไม่เคยหลุดมาลุ้นกันต่อในงวด 16 พฤศจิกายนนี้เลขเด่นใบเขียวให้เลข 3 ตัวมาคือ 457 และ 2 ตัวคือ 57 เด่น 1 ตัวคือ 7 มาตามกันต่อครับในงวด 16 พฤศจิกายนนี้ มาตามกันต่อครับกับแอดไก่เดินดีต่อเนื่อง 2 งวดที่ผ่านมา ยังไม่เคยหลุดเลยเป็นชุดที่น่าเล่นเลยทีเดียว เพราะเลขไม่เยอะเท่าไหร่มาดูในงวดที่ 16 พฤศจิกายนครับสำหรับแอดไก่เลขที่ให้มาชุด 3 ตัวบนได้แก่ 635506503 และชุด 2 ตัวที่ให้มาได้แก่ 306563 35 มาดูชุดเน้นที่แอดไก่ให้มาเลขเด่นวิ่ง 3 ตัวเดียวชุด 2 ตัว เน้น 3035363 ตัวบนเม็ดเดียว 503 มาลุ้นกันครับงวดนี้ คลิปขอปิดท้ายด้วยสูตร 3 ตัวบนเดินต่อเนื่องนะครับเพื่อเป็นแนวทางในงวด 16 พฤศจิกายน มาดูเลขหลักครับได้เลข 6 กับเลข 8 และหลัก 10 ได้ 8 ตัวเดียวมาดูหลักหน่วยกันครับได้เลข 0 เลข 4 เลข 6 แอดมินจับคู่มาแล้วนะครับได้แก่ 6 8 0 8 8 0 6 8 4 8 8 4 6 8 6 8 8 6 มาลุ้นกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ